ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้ มาตึกกระดุ้งคือเก่า ตึกโมงเก่านี่ล่ะ กระดุ้งก็ได้ บ่ไปไสช่วงนี้ตึกอยู่แถวๆนี้ ตึกพอได้อยากได้กินแล้วก็เมื่อ พี่น้อง มื้อนี้ลมมื้อนี้ ลมก็อยากแห้งได้มื้อนี้จักสิเป็นแนวใดเด้อ ป่าสิมีบ่บูเป็นในนี้คือเงียบแบบนี้ บ่เห็นปลา น้อยขึ้นเลยนี่เงียบ ปลาตัวใหญ่ก็บ่เห็นขึ้นตัวน้อยก็บ่เห็นขึ้น อยู่ทางผู้ในป่าผู้ เอาจังใดก็อย่าพี่น้องลองมึงก่อน มานหรือบ่มานก็ได้ ได้อยากได้กินแล้วก็เอาหรอก ไปนี่แหละมองนี่แหละมา อืมหาดี โอ้สาม สามตัว ปลาอย่างเด้อเพิ่งเด้อปลากุ้มพี่น้อง อันนี้ปลากุ้มอันนี้ นี่แต่ปลากุ้มเลย โอ้ยดีแต่อยากลม เห็ดเนี้ย อยากลมจักหน่อยพี่น้องเลย อ๋อนะลมทั้งคืนมาได้ดีนี่ เอาไหมเอาไหม ไม่ย่านมันบ่เจ็บ ลมมันทั้งคืนมา เอา อืมสองบาทนี่ เออ ปลาอย่างปลากุ่ม ปลากุ่ม อืม สองสามโอ้ตัวพูนติดอยู่ปลดก่อนปลดก่อน โอ้ มัน พอดีซับตาเนาะ โอ้ เอา นี่สอง อืม สิรอดไปหมดหรอป้าผู้ซับอยู่ผู้ เดี๋ยวเอาพี่ก่อน พี่ออกก่อน โอ้ พอดีซับตาเนาะ อืม ตัวนี้ก็สิรอด อืม โอ้ตัวผู้ ก็เด้อตัวผู้ก็เด้อ อ๋อ เอาลม เอาบ่อยู่ อ่า เอา อืมสองบาทนี่ เออ คือนี้เนี่ยนี่ มีสองตัว อืม สับตาโอ้ โอ้ตัวน่ะ ลงมาลงมา เออ โอ้ใครอยู่สองตัวก็ได้ ดี เอา อืม อืมเต้น เออ สีนี่แม่ ตัวนี้ก่อน ซับตาอยู่นี่ นี่ เอา อืมตื่นไป ตัวเดียวจ้ะบ่ โอ้ เหลือตัวเดียว ตื่นไปตัวหนึ่ง ปลาอีไทยตัวนี้ จักโต เดี๋ยว สิรอด บ่รอดดอกเนาะ อืม ปลดยากเนาะ อืม เอา ฮะ อืม สองตัวเอา ใครอยู่ ได้สำนี้ก็ได้ ดีกว่าบ่ได้ ฮะ แดดก็พอดีส่องตา อืม สอง สามเนาะ มามาโอ้ย แม่นบ่เลย พองขาดบ่เลย จักตัวสามตัว ให้ดิ อืมโอเคทำนี้ก็ได้ พอได้ปิ้งก็เอามื้อนี้ อืม สาม ซับตา โอ้ หืม หลุดบ่เนาะตัวนี้ เอาตัวใดหลุดก็บ่เอาตัวใดไป หมูมาก โอ้ก็แล้วแหละ ตัวนั้น ตัวนั้นใหญ่อยู่ตัวนี้ อืม อืม ซับตาปลามือนี่ ปลารุ่นนี้เนาะ รุ่นซับตา หือเอาซะก่อน ปลดคือเก่าหั่นละพี่น้องเอ้ย บ่ปลดบ่ได้ ปลดเอา ปลาคุลามสำนานี่ อ๋อ อืม จักตัว โอ้ตัวหนึ่ง โอ้ยเลื่อมตา เดี๋ยวเดี๋ยวสั้นลงมาก่อน สิลงบ่ เออมาอยู่ นะ ลงมาลงมา เอาค้างหันบ่ ปลาคุลามตัวนี้ ปลาคุลาม อืม โอ้สับตาขนาดเลย พูดอะ ลงมา อ่า สามตัว ใครอยู่ตัวป่า เอา ขึ้นแล้วพี่น้อง เด้ปลาก็ได้ ดิ ได้กระโบหลายมือนี่พี่น้องเอ้ย ก็พอได้กินอยู่ดอก พอได้ปิ้งอยู่ปลาก็ได้ แต่กระโบหลายมือนี่ ประมาณเท่าใดมือนี่ นี่ ได้กับปลา ส่วนมากจะเป็นปลาคูลามมือนี่ ปลาคูลามปลาอีไทยปลาสร้อยบ่มีเลยกับปลากลุ่ม บ่อยากมีมือนี่ เอา เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ